สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IMM Channel ของผม IceCraft นะผม ยินดีต้อนรับตอนนี้ก็อยู่กับ game Onigiri นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่า level up มา 20 ตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับ game นี้ก็จะเป็นแนวเกี่ยวกับยังไงอ่ะ ก็ RPG อะไรครับผมใช้ตัวละครเดินไปเดินมานะผมดูดิ 20 ตอนไหนวะ ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลย ไหนว่า นี่ไง นี่ ใน167เอามองมันขวาน167เอาสมไปแล้วเหรอ เฮ้ย งงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะดูอะไรที่มันดูดีหน่อย ตอนนี้ก็เพิ่งเล่นก็เลยกากหน่อยนะผม ไม่หน่อยครับ โคตรโคตรกากครับ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ เราจะลองหาของที่ดูดีที่สุดนะ ถ้าใครละอ่ะ ถ้าอยากได้ของเทพๆก็เล่นให้เวลดีๆ แล้วค่อยไปเติมก็ได้ครับ อ่ะ เราจะไปลุยดันนะครับ เป็นใช้ธนูลั่น เราจะไป quest เนี่ยครับ quest ศาลเจ้ายักษ์ครับ โอ้ย no เดี๋ยวเดิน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  นี่ นรกแตกยังไม่เข้านะผม ขอเข้าเนี่ยครับ ยาก อันนี้ผมยังไม่ได้ดำเนินตามเรื่องแล้วขี้เกียจครับ มันยาก หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายอย่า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 ราไลกา อย่าอย่าอย่าราไลกา อย่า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 ราไลกา หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายอย่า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 ราไลกา อย่าอย่าอย่าอู้อู้ อย่าราไลกา หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายอย่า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 ราไลกา อย่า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 ราไลกา ฉันเดินออกมาจากห้องน้ำชายเห็นเธอใส่เสื้อผ้าไว้เรียบร้อยเลยเดินเข้าไปทักว่าทำไมเธอจึงเดินเข้าไปชูฉันไป no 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 หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายอย่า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 ราไลกา ร้องทำไมวะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยร้องเลยจะ ตกใจ นี่หลบหลบครับ ที่เหลือจะให้คนจัดการครับอู้ไม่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 เกือบเกือบเกือบแล้วไง อ่ะไม่เกือบอ่ะโดนเลย โอ้โหไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์เขียว ยิงครับ เอาละครับถึงเวลาแล้วครับผมดาบตกลงมานะครับผมก็หยิบไปเห็นว่าเป็นอาวุธทั่วไปไม่รู้จะใช้งานได้หรือเปล่านะฮะเอาละครับก็เดินเข้าไปแล้วนะผมน่าจะพลาดอะไรอย่างนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเมื่อกี้ร้องเพลงอาเบะตอนนี้ก็ เอ้ายิงไม่ถูก ไงงั้นยิงระยะใกล้เลยกัน โอ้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  แหม มึงจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายอันจริงนะผมถนัดธนูมากที่สุดละ เพราะผมไม่ใช่แนวบูอ่ะผมสายเนี่ย นี่ไงสายใช้ธนูนะผม ตอนเลือกสายก็เลือกไว้อยู่แล้วด้วย แต่ไม่ใช่นักเวทนะนักเวทมันก็ แบบป๊อปไปป่ะวะ ใช้ธนูก็ยังแบบโอเคกว่าเยอะเลยนะ อุ้ย อะไรเนี่ย lucky block ครับ อะไรก็ไม่รู้อะ กล่องโชคครับ เห็นอะ วังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชาย เอาเหมือนเต้น cover เลยว่ะหันหลังให้เดี๋ยวหันมาเดี๋ยวก็หันมาแบบเต้นแบบ อะไรให้อย่างเงี้ยใช่ไหม รู้ทันเว้ย ไม่ต้องมาหลอกให้ดีใจไปรู้เว้ย อู้รู้ว่ากลัวเหรอ แหมไม่ต้องวิ่งตามมาเลย โอ้โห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 อย่าตามมาอย่าตามมา อิจะ ทำร้ายรังแกเด็กไม่ดีนะเฟ้ย โอ้โหไอ้ขาวๆกลมๆคุงครับ นี่ขาวๆกลมๆโอ้พี่ไอโตะมาเห็นนี่ด่าตายเลยนะ อยู่ๆมาขาวๆกลมๆคุงมันคืออะไรนะ เดินมาเดิน ดารุมะเลิงล่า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 ตรงไหนมันถ้ามันเลิงล่ามันจะมาไล่ฟัดข้าพเจ้าไหมเนี่ย โอ้เลิงล่า นี่เขาเรียกว่าดารุมะขุนมัวเข้าใจไหม เขาเล่นมุกอะไรเนี่ยแป๊กโคเลยเอาเถอะนะ เอาละครับถึงเวลาแล้วมันก็บุกขึ้นไปเลยนะครับผม ประตูก็ไม่ยอมเปิดแล้วมันจะให้ทำไงเนี่ย เปิดแล้วนะโอ้โหเปิดให้อย่างกับเทรลรันเนอร์เลย เนี่ยว่า <coughs> เจ้าเป็นจำเป็นต้องมีกุญแจเพื่อเปิดประตูนะโกลอนน่านำกุญแจมาได้ข้าจะเปิดประตูให้เจ้าฉะนั้นไปหากุญแจมาจากห้องข้างๆอันนี้มานะโกลอน โอ้ยไอ้หนวดตัวก็เตี้ยมาโกลอนโกลอนไงแม่ ยิงไส้แตกเลยเอากำ เรียกว่าเด็กผ่านเด็กก้าวร้าว เฮ้ยเจ้ายิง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 โอ้ยอย่าเข้ามาไกลเออแม่ก็เข้ามาจังเลยฮะ มันไส้ยืนเก๊กเหรอ ยืนเก๊กเหรอ แล้วเราจะไปลุยนรกแตกคนเดียวก็ไม่ได้นะ ถ้าจะลุยนรกแตกนี่ควรจะมีเพื่อนไปลุยด้วยนะไปร่วมทำสงครามแบบ เขาเรียกว่าสนับสนุนในการก่อสงครามนะผมช้างเจ้าว่า หนึ่งในพวกนำกุญแจใช้สำหรับ ไขประตูนะผมหนึ่งในพวกนี้แหละ ที่มันพูดถึงเนี่ย เอา เดี๋ยว เอาช่างมันเถอะนะ อู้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 อะไรอะอะไรอะอะไรล่ะ ฉันจะไปตุยตูดนายในห้องน้ำชายยายายิงไม่โดนเลยว่ะ เออเอาเข้าไปแล้วครับยิงแล้วครับโหมันโดนเข้ามาครับเราก็แบบถูกสกัดไว้ได้นะ อะไรมันจะโชคดีปานนี้นะ เอาละครับยิงเข้าไปครับยิงเข้าไป ยิงแล้วก็เอา ยังทันภาคยังไม่ทันมันเลย ชิงตายก่อนได้ไงวะเนี่ยเขาห้าม รู้จักว่าสุภาษิตชิงตายก่อนหามเนี่ยรู้จักเลยโอ้ โหแบบเล่นมุกแต่ละมุกนะแบบคนอื่นเขาแบบมุกอะไรของมึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำมาเถอะนะ อู้เล่นอะไรน่ะโอ้โหทำร้ายเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารัก ทำร้ายเด็กผู้หญิงอะฮะ อู้อย่าโกร้อนโกร้อนอย่าโกร้อน โกร้อนบอก โกร้อนแห่งความโศกเศร้า แบบโศกเศร้าจะมาไล่ตีคนอื่นเขาไปทั่วอย่างงี้ไม่ใช่ป่าวะ โศกเศร้าแล้วแบบขโมยกุญแจคนอื่นเขาไปซ่อนไม่ให้เขาผ่านด่านเล่นว่ะ แบบ บ้าเลยไม่รู้เรื่องหญิงแม่ง เฮ้ยสั่งสอนเพื่อนหน่อยพวกนายน่ะ โอ้ เป็นเกมที่มันจริงนะจริง ถึงจะไม่มีคือเขาจะไม่ได้สนับสนุนอะไรแต่ว่าจริงๆคือสนุกอะผมชอบ โอ้ เฮ้ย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 อย่าดิเอาทำร้ายผู้หญิงอีกเอ้า ไอโกลอนไร้ความสามารถทำร้ายไม่ได้แม้กระทั่งผู้หญิงนะ เอา ยิงยิงยิงเข้าไป ทำให้ตาย นี่ขนาดกากขนาดนี้ยังเล่นมันได้เลย นี่ สายผมเป็นสายที่ไม่ค่อยใช้ skill นะ ใช้ skill มัน ใช้ skill มากมันไม่รู้ดิ แปลกๆ ใช้ skill มันก็เหมือนไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวดาบและพวกนี้มากมายหรอกฮะ อันนี้ผมก็เป็นตรรกะที่คิดขึ้นมาเองตรรกะแล้วบอกไม่รู้นะไม่ได้เรียกว่าตรรกะแล้วมั้งอย่างเงี้ยแล้วตรรกะมันคืออะไรวะเอากำ แบบอนาถมากเลยแต่ละอย่างที่พูดออกมาไม่รู้จักอายเลยเราเนี่ย เอาเถอะนะ ช่างมันช่างมัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเฮ้ยนี่ไงกุญแจเราเอากุญแจไปขายนะ เอาเราไม่ได้จับอ่ะเมื่อกี้โอ้ ไปหยิบอะไรมาก็ไม่รู้ แน่ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งดิเว้ย เฮ้ยแล้วเราจะเล่ามุกอะไรดีวะเนี่ยพูดก็ไม่หยุดไม่หย่อนทุเรศจริงเลยนะเอาแล้วก็ด่าตัวเองแล้ววันที่จะสนุกได้ไงวะ เอาเถอะนะ เพราะว่าอะไรเนี่ยมาที่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่าเกมแบบนี้มันจะน่าเบื่อไงเพราะว่าแบบเงียบไปแล้วตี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 แบบมึงเล่นมอไปเล่นฮอนคนเดียวเหรออย่างนั้นแหละ มันไม่ใช่ไงถึงจะรู้ว่าจะไม่มีใครดูอะไรมากมายแต่ก็รู้ไงว่า คนเขาชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนแล้วจะมารุมดิวะแล้วมันกระทืบใส่แล้ว บอกแล้วอย่าทำร้ายเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารัก มุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวกระดิ่งหมา กระดิ่งกบกระดิ่งหมูโอ้ย จะกระดิ่งอะไรก็ตามเถอะอะไรเนี่ยดารุมะระทมระทมทุกข์เหรอ แบบ ตอนแรกเลิงล่าตอนนี้แบบมาระทมทุกข์แล้วนะ โอ้ยอย่ามายิ่งโว้ย หลบหลังเจ้านายแล้วเนี่ยหลบหลังบอสแล้วเนี่ยบอสย่อยบอสย่อย โอ้ หยิบดาบก่อนไม่หยิบมันไม่ได้ครับ เห็นแล้วตาร้อนเป็นไฟ โอ้ยอย่าไปยุ่งโอ้โห ยังไม่ตาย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  โอ้โอ้โอ้ เป็นไรเนี่ย โอ้ไม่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 โอ้ไม่โอ้ เดี๋ยวกรี๊ดหรอก แต๋วแตกหรอก ฝีมือเยี่ยมแหมคนชมด้วยเขินอะโอ้โห ผู้หญิงชม อาวุธทั่วไปก็เก็บอะ เก็บทำไมไม่รู้ฮะ แหม ยังไม่ได้ยิงเลย เผื่อจะมีอะไรดีๆมีอะไรดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง ไม่อยากเกินไปกว่านั้นเหมือนไส้ว่ะกังโคบีเนี่ย หน้าตาก็ทุเรศยัง จะมาแลบลิ้นปิ้นตาใส่ไปไกลไป ตายก็ง่ายครับ เนี่ยเวลาเก็บเราชอบไปเก็บไอ้ถุงไร้ประโยชน์นะต้องมาเก็บไอ้นี้ ถุงไร้ประโยชน์ก็ให้องค์หญิงชิซุกะไปทำขนมขายโน่น แม่ โอ้ ก็สำหรับใครที่เห็นเกม RPG แนวมุ้งมิงฟุ้งฟิ้งกระดิ่งหมาไอ้กระดิ่ง กระดิ่งแมวนะกระดิ่งไม่ก็กระดิ่งแมวนั่นแหละนะก็ พยายามจะเล่นมุกไงแต่มันก็หมดมุกไม่มีมุกอะไรให้เล่นนะ เล่นแล้วก็แป๊กแป๊กก็โดนรำคาญแบบมึงเล่นอะไรของมึงอะนะอันนี้ก็แบบเป็นบอสกากาครับผมทำอะไรก็ทำไม่เป็นนะต้องสูบบุหรี่อย่างเดียว ทุเรศว่ะบอส ทุเรศว่ะ ยิงแม่งเลย เอา ทำอะไรไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย ความพ่นอะไรเนี่ยอะ บอสสนุกเหรอ ตลกป่าวะเอาทีบิก เสียใจถีบไม่โดนไม่เจ็บด้วย อะโดบอส เป็นแค่บอสมา ทำอะไรไร้สาระ เป็นถึงบอสยังทำอะไรไร้สาระมาดูดบุหรี่แล้วเป่าทำเล่นเล่นเด็กมันยาวอ่อนนะดูดิ ทืบไปกระทืบมาคุณลองคิดดูดีๆเดี๋ยวแบบ มันกระทืบไปกระทืบมาแล้วเป่าเอาบุหรี่พ่อมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ทำตัวให้สมเป็นบอสหน่อย เห็นไหมเทพประหลาดบอกเจ้าไม่เร็วเลยข้าจะเอาจริงอะนะ เอาจริงเหรอแน่ใจเอาจริงเด็กบ้าเลยเอาจริงวะเล่นอย่างกับเด็กมันเอาจริงพูด มันเป็นพูดทำไมเป็นพูดโหปากดียิงตายเลย โอ้ยยังไม่พังยังไม่พังยังไม่พังตอนแรกนึกว่าพังอะ ยิงแม่งเลยอะบอสอะไร้ประโยชน์ แล้วจะมาพ่นไอ้ลูกไอ้พวกนี้เข้ามาทำไมอะรำคาญใช่ไหม ลูกน้องก็ไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์ทั้งเจ้านายลูกน้องเลย ทุเรศเนี่ยโอ้ บอสภาษาอะไรวะ แล้วมาโดนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักฟุ้งฟิ้งก็วุ้งกลิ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 ้งนะกลิ้งกลิ้งกลิ้งขึ้นเลยวะ กระดิ่งหมากระดิ่งกบ ทุบแม่งอะไปไปอาจจะมีคำหยาบคายก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้สำนึกผิดอะไรหรอกอ้าวกรรมโทษครับก็สำนึกผิดนะ <laughs> อุ้ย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  ยิงเฟยเอาไปยิง ยิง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  เอา บอกแล้วว่าอย่าทำลายร่างกายเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักโรลิด้วย โทษทีข้าอยากจะขอพัก พักเหนื่อยอะไรฟะ พักอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหลมปากมันแสนเหม็นเน่าของมันนะ โอ้โหแล้วบอกว่าอย่าปามาโอ้โหไอ้ โอ้ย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 เดี๋ยวตายเฟ้ยยังไม่ได้กินยาเลยนะ ยิงเลยยิงเลย คือที่ผ่านมายิงแล้วมันโดนไหมเนี่ย ไม่ไป เฮ้ยกินต้องกินแล้วตอนนี้ไม่กินไม่ได้ โอ้ยเลิกสักทีเถอะ นี่ โอ้เป่าลม โอ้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 ยังไม่มีเวลาโผล่ช่องให้ ไปเอาคู่หูมาพวกนี้เลย โอ้ ตายยากนะครับไอเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเกิดมันจะมีดันโหดกว่านี้มันจะมียังไงวะเพราะว่าพวกเทพๆเนี่ยเขาก็ต้องมีดัน อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเลือดไม่ลดเลยวะ หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือไอ้นั่นช่วยวะ ใช้ธนูไม่ได้เหรอ โอ้โอ้โอ้ กินขนมดังอะยาแก้ปวด เกี่ยวอะไรกันวะ เดี๋ยวดิ มันไม่มีหยุดให้เลยวะโอ้โห ไม่ทันแล้ว โอ้ ยิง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  โอ้วะ เฮ้ยทำไมมันไม่ลดอะหรือว่าเพราะว่า มันห้ามมันไม่ใช่มันใช้ธนูไม่ได้เหรอ ใช้ธนูไม่ได้อะ กินยา2 ครั้งแล้วเนี่ย กินต่อ กินยา อู้อย่ายุ่งโอ้โห ตายแน่นอน ได้เอสแน่นอน ไม่เอาจะเอาเอสเอสชอบไซส์เล็ก โอ้โอ้โอ้ เอา skill แต่ละอย่างมาไม่สนใจเลยปะ กินไม่ได้แล้วอะ โอ้ยตาย โอ้โห ผมรู้สึกว่าเลือดมันไม่ลดเลยอะ เออ เลือดไม่ลดเลยอะ เปลี่ยนอาวุธแป๊บ อันนี้แล้วกันเทพสุดละ เดี๋ยวนะใช้นี่แล้วกัน อู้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  โอ้โอ้โอ้ ไอ้อาก็กระทืบกระทืบกระทืบ โอ้ตูดก็เหม็นจะมากระทืบอะไรอีกตดดูตดสีเขียวนี่ตดใช่ปะ ดูดูดูมันดูมัน ไอ้ก็ตามมาจังวะ โศกเศร้าอ่ะ โศกเศร้า ตายอ่ะ โอ้ยเลือดลื่นไหลมาตลอดพอมาถึงตัวนี้จนมุมเลยจริง เฮ้ย ทุเรศว่ะ เอาจริงเหรอนี่เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ มีสิทธิ์อะไรเอาจริงวะ โอ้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  โอ้ โอ้ โห โอ้ โอ้ย กินอะไรไม่ได้แล้วด้วย โอ้ยโว้ย เอาที่สบายใจเลย เอาที่สบายใจเลยโว้ย ตาย <sighs> โอ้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  ไอ้บอสเร็ว เลเวล54บ้า ตูดก็เหม็นตดก็เหม็นทุเรศเท้าก็เหม็นถีบเข้ามาได้ไงวะ เหม็นหมดเลยไปอาบน้ำบ้างนะ อู้ลุง ไปอาบน้ำบ้างนะลุง โอ้โอ้โอ้ ดูเรื่องมันจากตรงไหนเนี่ย เฮ้ยมันพัง เฮ้ยที่ฟันมาตลอดนี่คือมันพังเหรอ ทำไมไม่บอกแต่แรกวะ โอ้ยจะตายอยู่แล้วเนี่ย มันรู้ตอนจะตายเนี่ยนะ อนาถว่ะ อนาถโคตรเลย โอ้ โอ้ โอ้มันไม่มีท่าทีว่าจะชนะเลยเนี่ย ตายละ โอ้โอเคโอเคยอมแพ้ก็ได้ อะโดเดี๋ยวคอยดูทีเราจะแก้แค้นไม่มีทางชนะได้หรอก โด ภาคมันซะมั่มพอถึงตัวนี้จนมุมเลยจริงๆอะไรวะ แล้วถ้าเป็นนรกแตกจะเล่นได้ไหมเนี่ย โอ้ตายอย่างเขียดแน่นอน โอ้ย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ เราก็ร้องไห้แมวฟังครับ โหลดช้าอีกเนาะ คือเขาต้องการอะไรจากสังคมมาเร็วๆดิ โอ้เดี๋ยวก็เต้นรำไหดูหรอก ในรำเต้นเพลงแบบลอยลอยกระทงแบบเต้นลอยกระทงแบบรำให้ดูด้วย ต้องมีน้องแก้วหรอกทำไมน้องแก้วคือใครวะทำไมต้องมานั่งรำให้เราดูด้วยไม่เห็นมีใครเลย รำเองแหละ นะ ก็เดี๋ยว ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจบำเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ลากันไปด้วยอย่างนี้เลยกัน เดี๋ยว อะไรวะ มุมกล้องเลื่อนมุมกล้องไงเนี่ย โอ้แค่นี้พอ มาฮะ ขอกราบขอบคุณที่มารับชมนะผม แล้วก็ บ๊ายบายครับ See you again tomorrow.